สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung A03 นะคะ
นี่ทำไมวะ
ซึ่งตัวชาร์จเนี่ยมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะแล้วก็ตัวชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จไปเนี่ย เราจะต้องขยับขยับหรือว่าบิดๆนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ
ใช่
อันนี้เป็นตัวชาร์จตัวเก่านะคะ ได้แกะออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็
มัน
จะเป็นแบบนี้นะคะ
มีคราบขึ้นอยู่ไหมคะหรือว่าไม่มีเลย มี
นี่นะคะ
ชาร์จไฟแต่มันเปิดแต่
ตัวชาร์จตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ นี่มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเสียบชาร์จให้ดูนะคะ
รูหูฟัง
นี่ชาร์จไฟเข้านะคะ
มันละลายเหรอคะหรือว่ามันไปโดนอะไรมา
ชาร์จไฟเข้า 1.6 เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ
ตอนนี้จอพี่เปลี่ยนแล้วนะกี่เดือน
นี่ อันนี้เราไม่ต้องไปขยับขยับหรือว่าปิดๆก็ชาร์จเข้าเลยนะคะ
ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่า ไปทำอะไรมาบ้าง
ตอนมาเนี่ยเครื่องมันเปิดไม่ติดเลยนะคะ
อาจจะ
เพราะว่ามันน่ะไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้นะคะ
เพราะว่าตรงเนี้ยโดนความร้อนมาแล้ว มันก็เลยเหมือนละลาย
ตอนนี้ชาร์จเข้าแล้วนะคะนี่
แต่เลยแจ้งพี่ไว้เพราะว่าสีมัน ไม่เหมือนกัน
นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ